ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel แล้วก็ป้าต่อย Channel นะครับ ก็ได้เดินทางมาหาโชคนะครับ หาเลขเด็ดตามศาลต่างๆนะครับ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งสองช่องก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง งวดที่แล้วนะครับ กล้องขากล้องผมไหลลงนะครับกระทั่งแหลนลง นะครับ ขากล้องผมมันไม่ค่อยแน่นนะครับ งวดที่แล้วก็มาหา เจ้าพ่อนะครับ แต่ว่าเลขว่าเขางวดนี้มาตาม อขอเพิ่นอีกครับงวดนี้ก็คือเป็นงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มาขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนำเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวเลขก็จะได้เตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเจ้าพ่อขุนด่าน อ่าเราไปพ่อป้าต้อยเข้าไปในศาลนำกันนะครับท่านผู้ชมไปนะครับโอเคครับ นี่คือ บริเวณรอบๆศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นสันดอนสันโนนนะครับเป็นเป็นดอน ซึ่งเพิ่นก็สิมีงานประเพณีนะครับ ทุกปีนะครับก็คือบุญเดือนหกให้การ จุดถวยบอกไฟให้กับ เจ้าพ่อขุนด่านทุกปีนะครับ ปีนี้ก็สิมีคือกันแต่ว่าบ่ฮู้เป็นมื้อใดวันที่เท่าใดนะครับ ก็คงบ่เกิน เดือนปลายเดือนเมษาไปหาพฤษภานี่นะครับต้นเดือนพฤษภา นะครับ นี่ผมเห็นธูป ห้อยจุดใหม่ๆอยู่นะครับนี่ จุดใหม่ๆแสดงว่ามีผู้ มาสักการะกราบไหว้ปู่อยู่นะครับ เพิ่งออกไปนะครับ อ๋อคงจะเป็นรถ รถเก๋ง ฮอนด้าที่แล่นสวนผมออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ และตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ เพิ่นเขียนพศสร้างไว้นะครับสิบแปดพคหกหกนะครับ หกหกหรือห้าหกนี่ยายต่อย
ห้าหก
ห้าหกบ่
แม่นค่ะ
อืม
นี่เนาะค่ะ
อืม
สิบแปดพค ห้าหก ห้าสิบหกบ่แม่นหกหกได้ห้าหก
นะครับ
ค่ะ เดินทางมากับทางช่องมาวิน Channel ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะมาวิน Channel สวัสดีแม่นเพิ่นว่า
เบิ่งเลขพศ
เออเป็นเบิ่งเลขพศอยู่นะคะเนาะ
อ่าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซีทางช่องมาวินด้วยนะคะ
อ่า เช่นกันครับผม ก็เลขนี้ก็บ่หันมันออกแปดหาเนาะ
แม่มันออกแปดห้า
การหนึ่งแปดหาหกก็ถือว่าเขาอยู่เด้
<laughs> ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาเนาะเพิ่นสิว่ามาวินคือเลขหลายโตแท้ก็
เออ แล้วแต่เนาะครับ อ่ะ เออ นั่นแหละ
ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง
ตั้งเทียผมเบากับ เอฟ ซีเพิ่นก็ว่าผมเบาหลายก็สิบ่ยามเว้าน้อยๆแต่ว่าคันเว้าน้อยๆก็สิบ่ได้
เออ เออ ก็บ่รู้เรื่อง
เออก็สิบ่ได้ฮู้ที่ไปที่มาโน่นนี่นั่นปานใด
แม่น
นะครับไปนะครับไปด้านในนะครับ ไปเตรียมสักการะกราบไหว้
ได้ยิน
อืมย่านฝนตกนะครับ
แม่นค่ะ
เสียงฟ้าร้องนะครับ
แม่นขอตากแดดตากฝนหลายก็บ่สำบายเลยค่ะท่านผู้ชมเอ้ย
อ่าป้าต้อยก็ยังเป็นหวัดแดดบ่เซา
นี่เมื่อกี้ขี่รถสวนทางมาแสดงว่าเพิ่นมากราบไหว้เด้อนี่
เออ แม่น
เจ้าพ่อขุนด่านนะคะท่านผู้ชมเพิ่นบ่มีบ้านเลขที่ดอกเนาะ
นะครับ
มีแต่พศสามงวดที่แล้วมาวินเห็นเลขโผล่อยู่ใต้จอมปลวกงวดนี้บ่แน่งวดนี้ก็สิมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดกับศาลเจ้าพ่อขุนด่านคือเก่าสิมาขอเลขเซียมซีกับเลขธูปสองอย่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเขาเจ้าก็เริ่มว่านเขากันเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเตรียมธูปเทียนดอกไม้บอกกล่าวปู่ก่อนสักสักก่อนนะครับท่านผู้ชม
มาวินเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็มีของมาขายอยู่ทางที่มันอยู่ทาง
ไปนะครับ ไป อืม พระพระพรหมเด่น
คือพระพรหมบ่
แม่นอ๋อ ตรงนี้เป็น เป็นพระพรหม พระพรหมสีหน้านะครับ
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมพยายามตะฝนตกไปนะคะเดี๋ยวจะเตรียมดอกไม้ธูปเทียน
นี่ครับเตรียมดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ หรือว่าเจ้าพ่อขุนด่านก่อนนะครับ โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีเอฟ
วันนี้นะครับ
ซี
ก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ
ทั้งสองช่อง
ซึ่งงวดที่แล้วผมกับป้าต่อยก็มาอยู่นะครับ แต่เลข เลขบกตกนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ก็มาตามต่อขอโชคลาภขอเลขเด็ดนำเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ เพราะว่าอีกบอกกี้มือเนี่ยเพิ่นมาจะมีงานนะครับ คงจะมีงานในการบวงสรวงเซ่นไหว้หวยบอกไฟหรือจุดบอกไฟถวายให้กับเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ซึ่งเป็นงานประจำปี ผมก็สิพยายามบอกน้อยๆ
ขออนุญาตตัดนะคะเด้อ ฟังแท้งวดนี้
หลายก็ยาน เอฟ ซี ว่าผมบอกหลายนะครับ
มี เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าถ้าไม่พูดจะรู้เรื่องเหรอว่าซั่น
อืม
<laughs> บ่แม่นคนใบ้เด้อว่าซั่น
อืม
ก็ตามนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
อืม เอาใจสุคนนะครับ เอาใจสุทาง นะครับ
ป้าน้องน้ำเพิ่นว่าอั่นคันมาฮอดกราบปั๊บปั๊บจุดเลขธูปแล้วเมียเลยว่าซั่น
อืม อย่างน้อยๆก็ได้มาคารวะได้มาเว้า ทำพิธีบ่ว่าสิเป็นตั้งนะโมสามจบซะก่อนเนาะจังค่อย บอกกล่าวเพิ่นคืออย่างน้อยก็ได้เว้าบอกกล่าวเพิ่นนั่นล่ะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็สิบ่ให้เว้าให้จาแน่มันก็ จังได <laughs> ไปนะครับท่านผู้ชม อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อเจ้าพ่อปู่ขุนด่านพร้อมด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็คือศาลเจ้าพ่อขุนด่านมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีขอโชค เลขเด็ดปังๆสามโตตรงๆ ของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็ได้มาหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามขอเพิ่งบุญบารมีนำเจ้าพ่อขุนด่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้ได้อ่า ให้ลูกหลานนี่ได้สามโตตรงๆไปฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนให้เพิ่นได้หลุดพ้นจาก ปัญหาหนี้สินปัญหาเงินทอง ที่เพิ่นขัดสนสุผู้สุคนโดยเถินสาธุสาธุ
เจ้าพ่อขุนด่านมาขอเลขเด็ดขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้องวดนี้ แม่วิ่งก็ต้องเอาขึ้นไปพุ่น
เดี๋ยวนะครับผมก็ขออนุญาตขึ้นไป ธูปขึ้นไปปักไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่ากระถางธูปเพิ่นสิปักอยู่เทิง นำดอกไม้ไปถวายท่านด้วยนะครับ
ขอเพิ่งบุญบารมีมาขอเลขเด็ด
สาธุ
เสียงคนบ่
ไม่เป็นพวกเกินกัน
เสียงคนนะคะท่านผู้ชมเสียงคนนั่นขยับไปทางด้านบน
โอ้ยต้องระวังเลย
ที่มาส่องตา ถือว่าเจ้าพ่อเพิ่นมาบังแดดให้บ่หันเขามาแดด
สาธุ แดดเปรี้ยงเลยครับ
อืม
อ่ะ
แต่มานั่งอยู่นี่บ่แดด
เอาสิเขย่าเซียมซี่ขอโชคลาภนำเจ้าพ่อเพิ่นเลยถ้าเพิ่นดึงขี้ฟ้ามาบังตะเวนบังบังแดดให้
สาธุเจ้าพ่อขุนด่านเอ้ยเจ้าพ่อขุนด่านผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานป้าต้อย
สาธุ
Channel มาวิน Channel ตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคมาขอเลขเด็ดเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนำปู่ปู่หยิบออกมาให้เลยเด้อสามตัวตรงๆเด้อของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่หยิบออกมาสามตัวตรงๆเน้นๆเลยเด้อปู่เด้อสา
สา
ธุ
ธุ
มาขอจนว่าปู่ให้พุ่นล่ะอืมเขย่าค่อยๆอย่างนี้ก็หยิบยากแท้ไกล
คือเหรียญไก่แท้พี่โอ้เป็นศูนย์
ศูนย์ว่าป้าต้อยว่าบ่ต้อยว่ามาขอจนว่าปู่ให้เนี่ย
ศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์
เอา
ศูนย์ครับ
ศูนย์
ศูนย์อีหลี
เอา
อืม
ฟาดจนฟาดไปบักไกลเลยสาธุ
สาธุ ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ ไม้เลขแปดครับ หมายเลขแปดไม้ที่สองศูนย์แปดนะครับสาธุไม้ที่สามออกมาแล้วครับไม้ที่สามก็คือหมายเลขหกศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกหรือว่าศูนย์
แปดเก้า
แปดเก้า
นะครับศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดหกแต่เซียมซี่ที่ไรก็คือศูนย์แปดหกนะครับสาธุ
แต่ว่าเป็นศูนย์แต่ว่าข่อยว่ามาหาปู่มาหาเจ้าพ่อขุนด่านมาหาจนเพิ่นให้เลขพุ่นล่ะ
แม่นคือเพิ่นก็ต้อง
แม่น
สงสารสักมือหนึ่งเขาต้องเรียกตนเพราะว่าเอ่อพระมาโดยความศรัทธาเพิ่น
เออ สิมาขอจนเพิ่นให้พุ่นล่ะ
เอ่อ มาด้วยใจที่นอบน้อม มาด้วยใจที่ศรัทธาคืออยากมาหา
รู้ว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์
ปู่ อยากมาหาเจ้าพ่อนะครับ
ตามกล่าวหาว่าคือเป็นลูกในบ้านหลานในสวนปู่ในละแวกนี้เพิ่นก็รู้จักปู่ ปู่ก็รู้จักลูกจักหลาน
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆศาลนะครับ ในช่วงที่เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เลขธูปยังไม่ยังไม่หมดนะครับ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเดินมาทางนี้มาเจอเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญบาทสองเหรียญครับนี่ ที่หล่นอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าปู่ท่านจะให้โชคลาภหรือเปล่านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท อืม เดี๋ยว ผมต้องเอาไปดู เอาขึ้นไปทางเทิงกันครับท่านผู้ชม ขออนุญาตเอามาที่ อ่า เป็นแปดจักน้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูพศก่อนนะครับ ว่าเป็นพศอะไร เฮ้ยต่อย พ่อเหรียญ
เหรียญอิหยัง
เหรียญเหรียญบาทสองเหรียญ แต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าพศใดนี่ หนึ่งบาท อืม แกล้งผมว่าที่นี่ เอามาเปลี่ยนหม่องเบิ่ง
เอ้า นี่ก็มีเหรียญหนึ่ง นี่ เหรียญบาท นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาไปพอเหรียญบาทอีกเหรียญหนึ่งแล้วสิเก็บขึ้นไปให้ปู่เพิ่น อืม เห็นเป็นเหรียญขาวๆ
สองห้าหกหนึ่งนะครับพศ เหรียญหนึ่งบาทสองห้าหกหนึ่ง เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ให้เจ้าพ่อมันนะครับ
มาวินก็พ้อเหรียญ
สองห้าหกหนึ่ง ใช่สองห้าหกศูนย์หรือเปล่า
ต้องใส่แว่นตาจั่งสิเห็น
นะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สองห้าหกศูนย์กับสองห้าหกหนึ่งนะครับ
แต่ว่า
มันมีสองเหรียญต้อยแล้วพอตัวนี้ เป็นพศ สองห้าหกเจ็ด ของยายต้อยนี่สองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็ เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอามาซองให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับ สองห้าหก ศูนย์สองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกเจ็ดได้เนาะวางหันเนาะของยายต่อย
อืม
เอาใส่จานไปให้เจ้าพ่อเลยนะครับสามเหรียญ
ใส่จานไว้ให้เพิ่น
นะครับ เลขธูปใหม่ได้สองตัวแล้วนะครับหนึ่งห้าเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับผมพาท่านผู้ชมไปดู ที่จอมปลวก จะส่องให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ นี่คือตัวเลขนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ขึ้นเห็นตัวเลขด้วยนะครับนี่ เป็นตัวเลขเลยนะครับ ชัดเจนมากครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวเลขให้ดูนะครับ นี่คือด้านหลังศาล นี่ผมก็มารถกระบะคู่ใจนะครับทะเบียนห้าหนึ่งห้าสามนะครับ โน่นเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนากำลังหว่านข้าวกันนะครับ เสียงรถไถ ดังวุ่นๆนะครับ เสียงรถไถ เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ เลขธูปใหม่แล้ววะเยอะต่อยเบิดไป
เลขธูปใหม่เบิดแล้วค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ๋อ ใหม่เบิดแล้วครับ ธูป
ปังแท้เสียบใส่ขนมปัง
เลขธูปได้หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าหนึ่ง
เจ้าพ่อขุนด่าน
สำหรับการมาขอโชคขอเลขเด็ดนำเจ้าพ่อขุนด่านก็ได้แล้วนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเลขธูป
แปดอย่างขาวแปดพญานาค
จุดอธิษฐานนะครับมื้อนี้ ของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้ปังๆโชคดีร่ำรวยกันสุขสุขคนเด้อครับ
แปดหกค่ะท่านผู้ชม
เห็นเลขโผล่ที่รูปปั้นนะครับท่านผู้ชมเลขโผล่ เห็นศูนย์เก้านะครับ เลขโผล่เป็นศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชม เลขโผล่ที่รูปปั้นศูนย์เก้า ชัดเจนมากครับ สาธุปังๆเด้อเจ้าพ่อเอ้ย สาธุสาธุ นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะได้กราบลาเจ้าพ่อท่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เอา ถูกลมพอดีเลยครับ เดี๋ยวจะได้เอาจาน ขึ้นไปไว้ด้านบนให้เพิ่นอยู่นะครับ เป็นขนมปัง สาธุเด้อเจ้าพ่อขุนด่านในมื้อนี้ลูกหลานก็จะได้กราบลาแล้ว อ่าที่มาหา เจ้าพ่อขุนด่านทั้งป้าต้อยพร้อมด้วยมาวินมื้อนี้วันนี้ ก็สิลา อ่าเจ้าพ่อ ก็ขอให้เจ้าพ่อขุนด่านให้โชคให้ลาภปังๆสามโตเด้อเจ้าพ่อเอ้ยของงวดนี้วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้โชคดีร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต้อย Channel และทีมงานด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม มาแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสุดท้ายคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ